ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการโหลดฟอนต์ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เช่นอาจจะเวลาทำงานออกแบบสิ่งพิมพ์งานกราฟิก คือแบบอักษรในเครื่องเนี่ยอาจจะเป็นธรรมดาไม่แปลกไม่ใหม่นะครับ หรือมือใหม่อาจจะไปเห็นงานคนอื่นนะครับ มีฟอนต์แปลกๆใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีโหลดฟอนต์ แปลกๆนำมาใช้ในงานกราฟิกงานออกแบบครับผมไปดูกันครับ ครับตัวอย่างนี้ผมก็ไปที่โปรแกรม Publisher ออกแบบสิ่งพิมพ์เบื้องต้นนะครับ ลองเปิด ขึ้นมาดู ผมไปที่ ใบปลิว ครับก็จะเห็นว่าแบบอักษรเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างจะธรรมดา ค่อนข้างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำ การโหลดแบบอักษรที่แปลกๆใหม่ๆนะครับ ครับไปที่ Google ครับ พิมพ์คำว่าโหลดแบบอักษร โหลดอักษรฟรีฟอนต์ ดอท คอม ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ ผมพิมพ์คำว่าโหลดฟอนต์ เลือกโหลดฟอนต์ ดอท คอม ครับก็จะเห็นว่ามีแบบอักษรใหม่ๆแปลกๆให้เราเลือกเยอะแยะเลย ในส่วนนี้ ฟรีนะครับโหลดฟรีเราก็เลือก แบบอักษรที่เราชอบ เพื่อมาทำงาน ออกแบบ สิ่งพิมพ์ของเรา ผมเลือกไปที่อ่าสมมุตินะครับ ผมเลือกไปที่ เค เจ อาร์ ปลายภูกันรู้สึกจะเป็นฟอนต์ freehand ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ คลิกดาวน์โหลด คลิกแสดงโฟลเดอร์ ดับเบิลคลิกแตกไฟล์ออกมาครับ คลิก Install ติดตั้งครับ ก็จะเป็นไฟล์ขนาดเล็กก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ก็ใช้ได้ ตอนนี้ก็จะลองดูนะครับแล้วเปิดโปรแกรมออกแบบสิ่งพิมพ์ขึ้นมา ไปที่ใบปลิวครับ ลองเปลี่ยนแบบอักษรดูครับ เลือก เค เจ อาร์ ปลายผูกกันที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ
Storyblocks Audio.
คลิก ครับก็จะได้ เค เจ อาร์ พายผูกกันนะครับ แล้วก็ซูมครับ อ่า แค่นี้นะครับ เราก็จะได้แบบอักษรแปลกๆใหม่ๆ ที่ใช้ในการออกแบบสิ่งพิมพ์งานกราฟิก นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ